มารอดูกันนะครับว่าในอำเภอพบพระจะมีที่เที่ยวอะไรบ้างไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปเลยกันจังหวัดตากอำเภอพบพระวู้ฮู้
ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้บอลก็เดินทางมาถึงอำเภอพบพระจังหวัดตาก อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องพามาเล่นน้ำตกกันซะหน่อย
มาถึงน้ำตกแล้วนะฮะน้ำตกอยู่ใกล้ติดถนนแค่นี้เองฮะอุ้ยทุกคนน้ำตกร่มรื่นมากนะเนี่ยฮะก็สังเกตได้ว่ามีต้นหวายนะนั่นน่าจะมาจากชื่อของที่นี่นะว่าน้ำตกป่าหวายก็คงจะแบบมีป่าหวายแถวนี้เยอะนะมาเลยฮะตามมันมาเลยเดี๋ยวบอลจะพาไปเที่ยวน้ำตกป่าหวาย สดชื่น
ชมน้ำตกเสร็จก็ได้เวลาที่จะไปหาที่นอนบนภูเขา แต่ก่อนจะถึงก็เจอจุดชมวิวที่ไม่มีชื่อ แต่ทางมันดูชันมากเลยฮะ ก็ลุยดีครับ ระดับบอลพาเที่ยวเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วนะ
ไอเว็บบังเอิญสุดยอดโอ้ยทุกคนแต่บนนี้วิวสวยงามมากนะเนี่ยฮะล้อมรอบไปด้วยภูเขาเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาขอชมบรรยากาศบนดอยแห่งนี้เราคือเจ้าของเพียงคนเดียวสุดยอดเลยมึง
และที่พักของบอลในคืนนี้ก็อยู่บนดอยม่อนหมอกตะวัน ยอดดอยที่เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ปีกว่าๆเท่านั้นเองครับ บอลเองเนี่ยก็เพิ่งจะรู้จัก
ลมเย็นสดชื่นมากครับทุกคน
แต่เราก็ไม่กลัวเพราะว่าเรามี
หมอนและผ้าห่มลายข้าวเกรียบ พี อาร์ เช้านี้ที่ม่อนหมอกตะวันหนาวเว้ยเป็นเช้าที่สดชื่นมากๆครับทุกคน ถึงคุณอาจจะไม่มีเขาแต่เราก็มีข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag กรอบอร่อยเข้มเต็มเต็มซองไม่ผิดหวังแน่นอน
หลังจากดื่มด่ำความสวยงามบนม่อนหมอกตะวันไปกว่าครึ่งวันละ ก็ได้เวลาที่จะเดินทางกันต่อ
ลงเขามาแล้วนะทุกคนไปฮะฝนตกเราก็จะลุยไปอีกฟากฝั่งของอำเภอพบพระลุย
สดชื่นกันตั้งแต่เช้าแล้ว ก็เอาให้สุดไปลุยน้ำตกกันต่อ
สดชื่น ที่นี่น้ำตกนางครวน นี่แหละทุกคนคือความสดชื่นทางธรรมชาติน้ำตกรายล้อมเราสามร้อยหกสิบองศา ไปตรงไหนก็มีแต่น้ำตกเป็นไงบ้างครับทุกคนกับที่นี่นะน้ำตกนางครวนแห่งอำเภอพบพระจังหวัดตากสวยงามยิ่งใหญ่อลังการสุดยอดมากๆนะแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะครับ สดชื่น
ไหนๆก็ไหนๆละ บอลขอแถมให้อีกน้ำตกหนึ่งแล้วกันครับ ที่นี่มีชื่อว่าน้ำตกทารารักษ์ ความพิเศษของที่นี่ก็คือด้านบนของน้ำตกมีสำนักสงฆ์ตั้งอยู่ ซึ่งเป็นทัศนียภาพที่งดงามมากๆเลยฮะ และในที่สุดก็มาถึงที่สุดท้ายที่เราจะไปกัน ผมอะอืม ดูเส้นทางดิครับ
จี พี เอส ครับคุณพาผมมาทางไหนเนี่ยโอ้ย โอ้โหดูพี่น้องทางแบบนี้ไปไม่ได้แน่นอนถอนทัพ
แต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะ ที่ยังมีอีกทางหนึ่งให้เราไป
โอ้โหอะไรกันอีกครับเนี่ยพี่น้องเหลือสองกิโลเมตรสุดท้ายแล้วไม่มีทางอื่นนะดินแบบนี้นะมันไปต่อไม่ได้นะทุกคนมันเป็นทางสำหรับออฟโรดแล้วนะไอ้บักอื่นเราไปไม่ไหว ดังนั้นขอจบนะฮะแหล่งท่องเที่ยวสุดท้ายนะครับแห่งโซนพบพระชื่อว่าบูเคฟสวยงามมากๆมีโอกาสขี่ออฟโรดเข้ามาลุยดูนะ
ถึงแม้ว่าการเดินทางของเราจะไม่ราบรื่นอยู่บ้าง แต่ก็นี่แหละฮะ ประสบการณ์การเดินทาง รายการของเราเอาแบบเรียวๆแบบนี้เลยฮะ ถึงก็ถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณ
พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มเต็มซอง
ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนการเดินทางครั้งนี้
ยี่สิบบาทซองโคตรใจ ย่อยจังหู้
สุดท้ายใครมีโอกาสมาจังหวัดตาก อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่อำเภอพบพระแห่งนี้นะครับ